สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับผมนะ ทั้งชุดแยกและชุดรวมนะครับ ก็หลุดไปหมดเลยนะครับผมนะ ก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับ แนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมนะ ประจำวันที่ 27 มกราคม 2564 นะครับ เรามาดูฮานอยชุดแยกกันก่อนนะครับผม รอบฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับผมนะ 6 และ 2 นะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับ เลขเด่นนะครับ 6 และ 2 นะครับผม ตัวเจาะนะครับ 60 นะครับผม 69 นะครับ 61 นะครับ 68 นะครับ 60 69 61 และ 68 นะครับผม 25 นะครับ 23 นะครับ 29 นะครับผม และ 22 นะครับ 25 23 29 และ 22 นะครับผม เลข 3 ตัวนะครับ 269 นะครับผม 268 นะครับ 622 นะครับผม 269 268 และ 622 นะครับผม เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับ ฟัน 6 ไว้ให้นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยพิเศษนะครับ ฟัน 6 ไว้ให้นะครับ ฮานอยปกตินะครับผม เลขเด่นนะครับ 9 และ 7 นะครับผม ฮานอยปกตินะครับผม เลขเด่น 9 และ 7 นะครับ ตัวเจาะนะครับผม 75 นะครับผม 77 นะครับ 72 นะครับผม และ 73 นะครับ 75 77 72และ73นะครับ94นะครับผม95นะครับ96นะครับ และ92นะครับ94 95 96และ92นะครับผม เลข3ตัวนะครับ975นะครับ973นะครับ794นะครับผม975 973และ794นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับ ฟัน7ให้นะครับผมนะ เลขเด่นฮานอยปกตินะครับฟัน7ไว้ให้นะครับผม มาต่อกันที่ฮานอย VIP นะครับผมนะ เลขเด่นนะครับผม2และ1นะครับผม ฮานอย VIP นะครับผมเลขเด่น2และ1นะครับ ตัวเจาะนะครับผม28นะครับ24นะครับผม20นะครับ และ23นะครับผม28 24 20และ23นะครับ13นะครับผม11นะครับ14นะครับ และ17นะครับผม13 11 14และ17นะครับ เลข3ตัวนะครับผม124นะครับ128นะครับ 213นะครับ124 128และ213นะครับผม เล็กเด่นฮานอย VIP นะครับผมฟัน2มาให้นะครับผมนะ เล็กเด่นฮานอย VIP นะครับฟัน2มาให้นะครับ ฮานอยชุดแยกนะครับ ให้เล็กเบิ้ลไว้ทั้ง3รอบเลยนะครับผมนะ ฮานอยชุดรวมนะครับผม เล็กเด่นนะครับ2และ4นะครับผมนะ ฮานอยชุดรวมนะครับ2และ4นะครับผม ตัวเจาะนะครับผม21นะครับ24นะครับ27นะครับ และ28นะครับผม21 24 27และ28นะครับ40นะครับ41นะครับ46นะครับ และ49นะครับผม40 41 46และ49นะครับผม เลข3ตัวนะครับ421นะครับ428นะครับ246นะครับ249นะครับผม421 428 246และ249นะครับผม เล็กเด่นฮานอยชุดรวมนะครับฟัน2มาให้นะครับผมนะ เล็กเด่นฮานอยชุดรวมนะครับฟัน2มาให้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีเปิดกลุ่ม LINE VIP นะครับ กลุ่ม LINE VIP นะครับเหมาะสำหรับบุคคลทำงานมีเวลาน้อยนะครับ แนวทางที่วางไว้ให้ในกลุ่มนะครับ ก็จะมีฮานอยนะครับผม3รัฐนะครับดาวโจนส์ ลาวพัฒนา หวยไทยนะครับผมลาวสตาร์ ดาวโจนส์ VIP นะครับแล้วก็เฉพาะหุ้นเช้านะครับ 2-3 หุ้นนะครับนะ เงื่อนไขในการเข้ากลุ่มนะครับ ก็จะมีทั้งแบบฟรีนะครับแล้วก็แบบสนับสนุนช่องนะครับ ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับก็สามารถ ทัก ID Line นะครับ 0971344064 นะครับ ID Line นะครับ 0971344064 นะครับผมก็จะบอกรายละเอียดในการเข้ากลุ่มนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังหารายได้เสริมนะครับโดยการนะครับ กำลังทดสอบ เพาะเลี้ยงหอยขมนะครับ เดี๋ยวผมจะ พา FC ไปดูนะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงประมาณสัก1 เดือนนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้กำลังทดสอบเลี้ยงหอยขมนะครับ โดยเลี้ยงไว้ที่โอ่งนะครับผมนะ เห็นกันไหมครับ เมื่อวานก็ลงทุนลงแรงนะครับเมื่อวานนี้ก็ไปงมหอยขมนะครับ ที่สระน้ำมานะครับนะ ในรอบ 15 ปีเลยนะครับที่ไม่ได้ลงสระน้ำนะครับผมนะ ขอให้เห็นพอหอมปากหอมคอนะครับ ผมนะครับขอเลี้ยงด้วยครับประมาณสัก1 เดือนนะครับเดี๋ยวจะมา เล่าสู่กันฟังนะครับวิธีการดูแลหอยขมนะครับ ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับเป็นเฮงรวยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายนะครับ